สวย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 ตบมือตบมือให้ตบมือให้ทีมเราตบมือให้ทีมเราตบมือให้ทีมเราตบมือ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  สวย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 นักกีฬาสวยสวย
ได้เวลาฮีโร่
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
มีตัวไหนยิง
มี
มีตัวไหนยิง
Nice. ประเทศไทยต้องชนะครับ
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ คิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย
อันนี้อย่าโดนยัดตูดใช่ไหมล่ะ อย่าโดนยัดตูดใช่ไหมล่ะ
Nice.
มันอยู่ทาง
ฮะ
Quadra kill.
Yeah, boy.
ได้เวลาฮีโร่
Nice.
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
คุณนะ
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย
ได้เวลาฮีโร่
อันนี้อย่าโดนยัดตูดใช่ไหมล่ะ
First kill.
กูเห็นนะชิวนะ
ผมไม่รู้ Double kill. Triple kill.
ราชาปู
First blood.
อีงุนงิดว่ะทำยังไงวะบีบคอตัวเองตายแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมัน
ไม่ตั้งไอ้เหี้ย
กำลังไปช่วยเสก
แบบนี้
No God!
ตั้งให้กูแล้ว
No God, please no!
โอ้
ได้เวลาฮีโร่
พอไอ้เหี้ย
อันแน่อย่าโดนเยสูใช่ไหมล่ะ
กูแม่ง
Nice.
เจ็บอยู่
เป็นอะไรวะไอ้บอกแม่
อุ้ยเฮียก็แตกเออชนะ
น่าเบื่อวะ โอ้ยกูจะมาเล่นดีแม่งพาหัวร้อนยิบ
เย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยดูบริการลูกค้าไอ้หน้าหี
คุยเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์กูฟ้องแม่งเลยเนี่ย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เอามึงอยากตกงานไหม
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ ตีด้วยน้ำใจ
Yeah, boy.
ดูปากผมนะครับคุย
ใครมันขับรถจัง
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
วะ
Nice.
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
อ๋อวิญญาณพระรัตนตรัยแห่งพระไตรปิฎกพระเยซูพระเยซูพระพิฆเนศพระนารายณ์ ขอมาสถิตในร่างลูกค้าลูกช้างด้วยเถอะ
เฮ้า ตายแล้วเหรอ
ตบมือให้ทีมเราตบมือให้ทีมเรา
เด็กกูแน่
มึงดูเฮลิคอปเตอร์พี่มึงดูเฮลิคอปเตอร์ ขาไม่ห้าไม่ห้า ไอ้ลอยด่วนลอยด่วนลอยด่วน
เหมือนเหงาอ่ะ
ไอ้เหี้ยรอ10 นาทีละเมื่อไหร่จะเล่นวะ
เฮ้ยนี่ด่ารอ10ไอ้เฮียรอ10นี่ไง ไอ้เฮียรอ10 นาทีแล้วอ๋อมึงรอกู10 นาที
แต่คนเนี่ยมันเข้าใจผิด แม่งพยายามอัปเกรดให้ปั่นแม่งใหญ่ ยาว อ่ะ แล้วพอใหญ่ยาวผิดปกติก็หาคู่เย็ดไม่ได้หีพังหมดไอ้เหี้ย มึงคิดดูถ้าเกิดมึงควยยาวใหญ่8 นิ้ว10 นิ้วฟุตหนึ่งมึงเย็ดเมียเมียหีแหกพังหมดไอ้เหี้ย ไม่สงสารเมียวะ